เอาละครับก็มาต่อกันเลยนะครับกับคลิปที่สองนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับ Wine2K นะครับผมเราก็จะมาหาเล่นเกม Among Us นะครับ แล้วก็เข้าที่ Public นะครับ แล้วก็เข้าห้องชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าผมไม่มีเพื่อนนะครับเข้าไม่ได้ด้วยจอยไม่ได้นะครับ คนเล่นไวเกินไป English นะครับ อืมเซิร์ฟยุโรปเข้าไม่ได้อ้าวเข้าไม่ได้อีกแล้วทำไมมันเข้ายากอย่างนี้ มีสองคนเร็วรีบเข้าด่วนๆเย่เข้าได้แล้ว นี่ลืมเปลี่ยนชื่อยังชื่อเดิมอยู่นะครับ ชื่อสตรูสตรักสตรุกสตรุกนะครับเฮ้ยเหมือนกันเลยอ่ะหน้าปกเหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะบอกเขาไปนะครับ Import สอง Imposter two bro นะครับเขาจะฟังหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะ ก็เป็นเป็นไงกันบ้างครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เวลา เอ่อกี่โมงมาแล้วเออตอนนี้เวลาตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าๆนะครับ ก็น่าจะเฮฮานะครับ ช่วงนี้นะฮะเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมหลังปีใหม่มาแล้วนะครับสู้ๆนะครับกับชีวิตที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จะผ่านไปนะครับ เก็บประสบการณ์คุณค่าทุกอย่างที่มีไว้นะครับ ผมพูดเลยผมมาเนี่ยนะฮะเริ่มมากันแล้วครับสิบคนพอดีเริ่มเกมเลยเพื่อนเริ่มเกมเลย bro let's get it bro เอากูเป็นหัวห้อง เดี๋ยว ฉันไม่ได้ปรับ ฉันเป็นหัวห้องเฉยเลย ผมเป็นหัวห้องเฉยเลยครับ ผมได้เป็น imposter เปล่าไม่ได้เป็น Crewmate do you take take a work ไป med bay กันนะครับ ไป med bay med bay เราจะไปห้อง med bay นะครับ เพื่อทำน้ำนั้นหรือเปล่า สกัดน้ำน้ำเอาไม่ใช่เหรอ สแกนเนอค่าหัวใจ เลือด เอาไม่ใช่เหรอ หมายถึงอะไรวะเนี่ยเอามีมีคนตาย สีเทาตาย ตายหนึ่งนะครับ โนหนึ่งตายไปแล้วครับ <laughs> โนหนึ่งแวสีชมพูถามที่ไหน เอามีคนออกเกม มีคนออกเกมที่ห้องแอดมินงั้นเหรอ Don't know ผม skip แล้วกันนะครับ เพราะผมยังไม่ดูยังไม่ได้ดูอะไรเลยเมื่อกี้ผมอยู่ med bay มีคนออกอ่ะสีขาวออก โนหนึ่งตายไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วโหวตร้อยนาทีก็โอเคอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวผมจะปรับเป็นนิพอสองมันปรับทันมันปรับได้ไหมฮะ หรือว่าสร้างห้องใหม่ นะครับแต่ผมก็ว่ามันเนียนดีนะหนึ่งคนเนี่ยนะฮะ ใครโหวตกูวะเนี่ยสีน้ำเงิน เอาเวลอสมึงโหวตกูเหรอ สงสัยอะไรกูแล้ว มั่วนะเนี่ย ไม่มีใครถูกเตะออกจากยานนะครับ impostor ยังเหลือหนึ่งคน ใครปิดไฟวะ ทำภารกิจก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวก็มีคนไปเปิด นะครับมืดแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงก็ยังมีผมอยู่นะครับ นี่ เป็นไงหวานซึ้งไหมโดนแดก ฮ่า impostor แดกไม่ได้หรอกเพราะไม่มีคนอยู่กันสามคน อยู่กันสามคนทำไมใช้ไม่ได้หรอกนะ นี่ไงออกไปเลย โนหนึ่งออกไปแล้วครับเขาไม่ดูนะฮะเขาเป็นวิญญาณแล้วมึงจะมาแล้วใครจะทำงานอ๋อใช่หลอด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  หลอดทำงานมันก็จะหายไปนะครับถ้าคนออกโอเค นะครับตกกระจายหมดเลย ใช่ไหมสีชมพู ใครเจอศพนะ ผมว่า เฮ้ยมันไม่ตามผมมาป่ะเขาไม่ตามผมมาแล้วไม่มีใครซ่อมไฟเหรอเฮ้ยผมเองตึ๊บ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  ผมซ่อมไฟ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้เกรย์สีเทา T I N P P U N มันมาตอนไหนไม่รู้ผมไปโบดผมไปกดก่อน P I N Y P U มึงจะแดกกูใช่ไหม P I N Y P U ผมไม่รู้จักชื่อสีผมไม่รู้สีสีภาษาอังกฤษเอาแม่เกย กดซี่รู้แล้วมันโดดท่อมาเมื่อกี้ท่านผู้ชม มันโดดท่อ สี่แปด โอเคไปกดดิ กดซีกดละโอเคกดอย่าเอายังเหรอเฮ้ยแปด ไม่มีใครกดอ้าวเจอศพก่อน มันชื่ออะไรนะ P I N Y P U N P I N Y P U N U N for sure trust me trust เขียนยังไง เทเลสมีเฉยเลยกู เจ้าหมอนี่มันโดดท่อ มันโดดท่อ ตอนผมเซอร์ไฟผมไม่เห็นใครขึ้นมาเลย มึงอย่ามาเนียน <laughs> อย่ามาเนียนไอ้น้อง อย่ามาเนียน อย่ามาเนียน เออ ขอบคุณมากครับทุกคน ทุกคนคือความหวัง ใช่ไหม เย้ วู้ เห็นไหมกูบอกแล้วมันโดดท่อ <laughs> จะข้ามสายตาพี่คนนี้ไม่ได้เหรอเสียใจไอ้น้อง พี่อะช่ำชอง รอคนก่อน มัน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 ไม่ได้หรอเนาะ impostor หนึ่งนี่แหละ ไม่เป็นไร impostor หนึ่งคนก็ยังโอเค รอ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 คนก่อนนะครับ กรุณารอคนก่อนสักครู่นะฮะ คนมาเต็มเลย เขาออกไปไหนกันหมดอ่ะเขาออกไปกันหมดเลยอ่ะมีแต่คนมาใหม่ทั้งนั้นเลยอ่ะ สิบคนแล้วกดเลยนะมีคนออก มีคนออกอยู่แล้วเจ็ดเหลือเจ็ดคนนะครับ เดี๋ยวรอครบสิบคนก่อนนะครับรอสักครู่นะ รอแป๊บหนึ่ง เก้าแล้วเหลือคนหนึ่ง สิบคนเริ่ม ได้เป็น impostor หน่อยเถอะได้เป็น impos หน่อยเถอะอยากจะกินคน อ้าว มึงว่าขาขางมึงว่าหลุดเป็น crewmate อีกแล้วครับผม Euro is crewmate โอเค ฉันจะทำงานกันแล้วกัน What อะไร โอ้เลเวลสิบเจ็ดเลยเหรอ What What Oh my god อะไรอ่ะ too fast มันบอกว่าเร็วมาก G G C C W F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  โหวตมันเลย กูจะโหวตมึงเลยเนี่ยอืม <laughs> โหวตสีเขียว โหวตสีเขียวเลย ยังไงใครไม่โหวต สีเขียวไม่โหวต <laughs> Nice เอาออกเกมเลยเหรอ มากดไลค์อะเออคนเขากำลังทำงานอยู่ใช่ไหม คนเขากำลังจะทำงานอะมากดไลค์ บ้าใช่ไหมสีเทานี่มีป้ายแปะเหมือนกันเลยเดิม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  แหมทำงานใช่ไหมเนี่ย เรามีงานอยู่ห้องไฟครับไปด้วยกันไปไปด้วยกัน อยู่เพื่อนอยู่อยู่เพื่อน มาทำอะไรที่นี่ ชิปหายแล้วมี ออกซิเจน ออกซิเจน ไหน แปดเจ็ดศูนย์แปดสองโอเค nice อีฝั่งคนกดแล้วโอเค เราทำงานเราต่อครับ สายไฟน้ำเงินน้ำเงินเหลืองน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงชมพูชมพู ตรงนี้ด้วยอีกที่หนึ่ง จีดจีดจีด อ้าว สีขาวตาย สีม่วงเป็นคน report ว่าจังใสกัน ที่ไหน สีชมพูมันเร็วมากเลยอะเว้ย ตอบอ๋อมันตอบที่ไหนนี่เหรอ มันตอบ quick chat who หืม ฉันซ่อมไฟเหรอ ที่ห้องห้องไฟฟ้านะครับ หรือเปล่า อืม สีเขียว โฮล่า <laughs> What the fuck หมายความว่าไงอ่ะผมไม่รู้ผม skip แล้วกัน เมื่อกี้หมายความขอดูกล้องนะครับดูกล้องแล้วก็ไอ้สีชมพูบอกว่าใครตามเขามาแหละ นะครับแต่ว่าปลอดภัย นะสีเขียวเหรอ ใช่เหรอ วิ เอาใช่ด้วยอ่ะว้าว สุดยอดเย้ เลเวลสิบแล้ว <laughs> บวกไปสองร้อยน้องเอามาทำอะไรวะเนี่ย มันปรับอย่างนี้มันปรับเอ่อ import สองไม่ได้เหรอ import บอกสองคนเออ นี่ import สองถึงจะ ดูดีหน่อย มันปรับได้แล้วผมปรับได้แล้วผมเป็นหัวห้อง import สอง import สอง speed เขาบอกว่า speed โอเค ปรับให้ตามตามคำขอ Let's go Let's get it ชูชูชูกูก็ไม่ได้เป็นอยู่ดี Imposter สองคน Crewmate ครับ โอเค เรามาทำงานกันก่อนเลย ไหน อะไรอะ ดาวน์โหลด ไฟล์ข้อมูล อันอะไรอะไฟล์ข้อมูลอาวุธเหรอ แล้วก็ อ๋อ พิวเฮ้ยใครยิง ใครยิงปิ้วปิ้วเมื่อกี้ใครยิง อยากเล่นจังเลยอ่ะไม่มี quest ให้ทำมาดิ สีแดง สีเหลืองสีแดงโอเค สีเขียวตาย สีขาวเป็นคนเจอ แว่ สีเทา เอามีคนออกอีลิกออก เขาบอกว่าสีเทาอ่ะ มันฆ่า เขาฆ่า เอามีคนออกอีกแล้ว ฉันไม่เคยที่จะเป็น imposter สรุปสีใครสีไหน มีคนออกสอง กู skip แล้วกัน skip จ้า ไม่รู้กูนอนนา อย่าโหวตกูล่ะ อย่าโหวตกูนะ อย่านะ ใช่ไหมเนี่ยหืม ทำไมแปลกๆอ่ะ ทำไมแปลกจัง ใครไม่โหวตอ่ะ ไอสี origin ไอคอมเบลไอคอมโซล่า คอมโซล่า มึงโหวตสักทีดิเฮ้ย รออะไรล่ะ โหล โหวต เอฟ เค เหรอ โวต แม่งเอ้ย เอ เอฟ เค หลุด แสดงว่า impostor เหลือหนึ่ง มีคนออกไปแล้ว ไปทำงานต่อปะ เดี๋ยวก็หลุดโถเอ้ยอยู่ด้วยกันนานๆก่อนก็ไม่ได้เนาะ ผมเป็นช่างเชื่อมไฟนะเนี่ย นี่ ถ้าตาบอดสีมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ ถ้าตาบอดสีคงทำงานนี้ไม่ได้หรอกเนาะ เออว่ะ คงสงสัยจะมั่วเชื่อมมั่วเลยอ่ะแบบไฟฟ้าช็อต ช็อตตัวเองแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ ยืนตรงเลยนะ นะครับฉะนั้นระวังไว้ด้วยนะครับ น้ำกับไฟฟ้านี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นะฮะเหมือนกับเรา นะฮะคู่กันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพูดผมพูดเลย ตบปากตัวเองก่อน นะฮะมุกไม่หาผ่าใครเครียดวะเนี่ย ผมผมผมใส่ผมปะเนี่ย โทษด้วยโทษทีด้วยนะครับบ้าจริงนะฮะเชื่อมไฟจนเมาแล้วเนี่ยเมาไฟผมเมาสายไฟแล้วเนี่ย เหลืออยู่สอง quest มา ห้อง Engine ห้อง power เหลืออยู่ห้องไฟเฮ้ยสีชมพู โอเค แล้วก็ตรงไหนอีกอ่ะ เอามี med bay ทำไมเพิ่งขึ้นมา สีชมพูเป็นหรือเปล่า ผมไม่ได้ดูใครเลยนะเนี่ย สวย แล้วก็ห้องห้องอาวุธห้อง weapon เฮ้ยจะบอกได้ยิงโอ้โหไม่ได้ยิงเสียดายจังเลย quest จะเสร็จแล้วเนี่ยใครไม่ทำ quest วะ ใครเดินเล่นวะเนี่ย สีชมพูใช่ไหม โอ้ใช่แล้วแม่งเอ้ย เป็นตอนเลย โอ้สีชมพูกดเองด้วย มึงเนี่ยนะกูตายกูด่านะ มึงฆ่ากูแล้วมึงไปกดโอเค ไหนมาดูสิอะไร ในสีชมพูถามว่าอะไร แต่กูตาย กูตายยู ฉันเห็นสีขาว คิว มึงเห็นสีขาวคิว ทำไมกูต้องทำด้วย สีส้ม กูไม่ได้ทำ โอเคสี โอเค อะไรวะ อะไรวะ โอเค สีสีขาว ชิบหาย ฉันดูกล้องอยู่ ชิบหาย มึงบอกว่ามึงฆ่าแต่มึงฆ่ากูแต่มึงไปกดโหวตได้นะ เฮ้ย มึงไปกด emergency มึงว่ามึงโคตรปั่นเลยวะ เฮ้ย มึงปั่น ชิบหาย มึงไปปั่นเขาอะ เฮ้ย นี่ก็ได้เหรอไม่ไม่ไม่ได้ดิ <laughs> มันฆ่ากูแล้วมันไปกด emergency เฉยเดี๋ยวหมอนี่ impostor คนเดียวสินะ แสดงว่ามันเหลือคนเดียวครับ มันร้ายจริงเลเวลหกซะด้วยแหม แค่เลเวลหกเนี่ย สีขาว stun อยู่ครับ มัน <laughs> bye เตรียมตัวเลยสีขาว เตรียมตัวออกจากยานนะ เอ เอฟ เค เลย เอ เอฟ เค เลย ไม่กดเลย เอ เอฟ เค สีขาวไม่หมด สีม่วงรอนานเกิน สีขาวไม่หมด ฟ้า bye bye เพื่อน ฉันเข้าใจ แม่งเอ้ยกูนึกว่ามันจะไม่เป็น มึงเนี่ยนะ มึงเนี่ยนะ ใส่ดอกไม้ซะด้วย ดอกเอ้ย อย่าทำอะไร เหลือไม่กี่คนแล้วเนี่ย เหลือกี่คนวะ ค่ายคนหนึ่งก็ชนะไม่ใช่เหรอมึงอะ ไหน เอ้ยทำไงมึงจะทำยังไง มึงจะทำยังไง เราเอ้ยสีม่วงว่ะ สีม่วงรู้ตัวหรือเปล่าเลเวลห้าสามเลยนะ เฮ้ย เขาว่าไงกันบ้าง เฮียว่าไงเฮีย ต้องเดาแล้วแหละ ต้องเดาแล้วแหละ เหลือสาม โคเออมันสีอะไรอ่ะ ชมพูเหรอ เฮ้ย ใช่ป่ะ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เขามาด้วยกันหรือเปล่า มึงตาย มึงตาย เลเวลห้าสามกูเว้ย มึงตายอ่ะ <laughs> มึงเจอเลเวลห้าสามตกไปมึง ยูฮู วิ winner เย้กูตาย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ